สวัสดีครับถ่ายทอดสดครับ พร้อมส่งเลยครับ สำหรับ ลูกค้าผู้มีพระคุณทาง จังหวัดปัตตานีนะครับ ท่านเรียกร้องมาให้ทำเชือก ร้อยเข็มขัดให้แล้วก็ทำให้เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมส่งให้วันนี้ก่อนเที่ยงนะครับ เหล็กแหนบหนึ่งเหล็กตลับลูกปืนหนึ่งนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะส่งให้ก่อนเที่ยงนะครับ ขอขอบพระคุณ อย่างมากนะครับสำหรับลูกค้าผู้มีพระคุณ ทาง ภาคใต้นะครับปัตตานีครับผม เตรียมตัวรอรับได้นะครับ ทำให้เรียบร้อยแล้วครับทำฝักท่อ พี วี ซี แล้วก็ ร้อยเชือกให้รัดเข็มขัด ท่านบอกว่าท่านชอบเดินป่านะครับเราทำให้ ด้วยความเต็มใจนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ